Dzee movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน นารูโตะนินจาหัวเหลืองถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ หลังจากที่ผ่านการสอบในรอบที่สองมาแล้ว ทุกๆคนก็มีเวลาฝึกอีกหนึ่งเดือน เพื่อเตรียมตัวสอบในรอบต่อไป นารูโตะที่เห็นว่าซาสึเกะนั้นบาดเจ็บก็เลยมาเยี่ยมพี่เกะที่โรงพยาบาล แต่ไม่ว่ายังไงหมอก็ไม่ให้เขาเยี่ยมอยู่ดีละครับ อาจารย์คากาชิก็เลยมาพูดกับนารูโตะว่าตอนนี้เขานั้นก็หาคนที่จะมาฝึกซ้อมให้กับนารูโตะได้แล้ว เพราะว่ากากาชิเองก็ยุ่งและไม่น่าจะได้ฝึกกับนารูโตะแน่นอน และอาจารย์คนนั้นก็คืออาจารย์เอบิซึเจ้าเว้นโรคจิตนั่นเองแหละครับที่เขาเคยเป็นคนคุมโคโนฮามารุนั่นเอง แต่นารูโตะมันก็ไม่เอาละเว้ยไอ้ตาแว่นโรคจิตคนนี้เนี่ยนะจะมาสอนฉันฉันไม่ยอมแน่นอนละครับคากาชิก็เลยต้องขอร้องเลยครับว่ายอมไปเถอะลองดูสักหน่อยเป็นไงหลังจากคากาชิเดินออกไปอาจารย์เอบิสึก็ได้เสนอกับนารูโตะว่าถ้าไม่อยากให้ฉันสอนแล้วก็หนีฉันให้ได้สิและถ้าหนีไปได้ฉันก็จะไม่สอนแกนารูโตะก็เลยรีบซิ่งหนีเพื่อที่จะหาที่หลบกันเลยแต่ไม่ว่าจะหนียังไงเหลือจะเชื่อละครับว่าพี่แกก็สามารถตามนารูโตะได้ทั้งหมดเลยตามเหมือนพี่กันเลยทีเดียวนารูโตะก็เลยคิดที่จะสวนอาจารย์เอบิสึไปขอหมัดเดียวเน้นๆแต่พี่แกก็ดันต่อยไม่โดนซะงั้นเลยครับโอเคพอเลิกจากนั้นทั้งสองก็ได้มานั่งกินราเมงกันและอาจารย์แกก็ได้อธิบายครับว่าหลังจากดูนารูโตะมาแล้วก็ได้รู้ว่าไอ้เปียกหัวเหลืองมันเป็นคนที่ควบคุมจักระได้อ่อนที่สุดในทีมแพ้ทั้งซากุระและซาสึเกะเลยในเรื่องการควบคุมจักระนะทำให้ถึงแม้ว่าใช้คาถาเดียวกันแต่ความสามารถก็จะแตกต่างกันด้วยและที่ว่ามามันก็น่าจะเกี่ยวกับจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ในตัวของนารูโตะนั่นเองจากนั้นนารูโตะและเอบิซึก็ได้มาที่ห้องอาบน้ำกันและตาแว่นก็ได้ให้นารูโตะลองเดินบนน้ำดูเพื่อที่จะฝึกควบคุมจักระแต่เมื่อนารูโตะลองแล้วนารูโตะมันก็ทำไม่เลยร้อนชิบหายเลยนารูโตะว่าซึ่งในตอนนั้นเองมันก็มีไอ้บ่าวคนหนึ่งกำลังแอบมองสาวๆกันอยู่และชายคนนั้นก็คือตากบเฒ่าลามกที่มีนามว่าจิระยะนั่นเองแหละครับเจ้าแว่นก็เลยคิดที่จะไปห้ามพี่แกแต่จิระยะก็ได้อ่านเอบิสึจนแน่นิ่งไปเลยนารูโตะก็เลยอยากจะให้เสียลามกสอนเดินในน้ำให้หน่อยแต่จิระยะก็ไม่ยอมสอนอีกแหละครับแต่พี่แกก็วิ่งหนีไปเลยหายไปเลยทีเดียวนารูโตะก็พยายามตามเจ้าลามกไปเรื่อยๆตื้อแบบสุดชีวิตเพื่อให้จิระยะสอนให้เขาหน่อยจนจิระยะนั้นก็เริ่มใจอ่อนแล้วครับและเขาก็ได้บอกกับนารูโตะว่าให้นารูโตะนั้นหาอกแตงโมหุ่นน้ำเต้ามาให้เขาหน่อยเขาก็จะยอมสอนให้และด้วยความซื่อบื้อของเจ้าหัวเหลืองมันก็ได้เอาแตงโมรูปน้ำเต้ามาจริงๆมึงเบลอใช่ไหมเนี่ยนารูโตะและเมื่อหาวิธีไม่ได้นารูโตะก็เลยจัดการใช้วิชาคาถารันจวนแปลงร่างเป็นสาวสวยเซ็กซี่มันก็ทำให้จิระยะนี่ตาค้างกันเลยทีเดียว เลือดกำเดาไหลซึ่งเซียนลามกนั้นก็อยากจะให้นารูโตะฝึกในร่างนี้นี่แหละครับเชื่อเลยล่ะครับว่าลามกจริงพี่แกก็ได้ลากนารูโตะไปฝึกเดินที่ริมน้ำในป่าแต่เมื่อเริ่มเดินนารูโตะมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าการควบคุมจักราของพี่แกนั่นก็เข้าขั้นกากเลยจิรายะก็ได้มองที่ท้องของนารูโตะครับและเขาก็ได้เห็นอัคระที่ได้ผนึกจิ้งจอกเก้าหางเอาไว้แถมอัคระนั้นก็โดนผนึกซ้ำเข้าไปด้วยพลังของโอโรจิมารุอีกรอบด้วยทำให้นารูโตะควบคุมจักราได้ยากมากจิรายะก็เลยจะคลายผนึกนั้นออกด้วยการใช้ผนึกอีกขั้นอัดเข้าไปที่ท้องเลยปังจนผนึกของโอโรจิมารุนั้นหายไปแล้วเมื่อนารูโตะลองเดินบนน้ำอีกทีปรากฏว่าพี่แกก็สามารถควบคุมจักระได้ดีขึ้นและก็สามารถเดินบนน้ำได้ด้วยสุดยอดไปเลยล่ะครับพี่น้องเซียนลามกก็ได้มาอธิบายให้กับนารูโตะฟังว่าจักระในตัวของนารูโตะนั้นจะมีด้วยกันอยู่สองประเภทนั่นก็คือจักระของนารูโตะและจักระของเก้าหางจากนั้นทั้งสองก็ได้มาแช่ออนเซ็นและจิรายะก็ได้ไปส่งนารูโตะที่บ้านเลยและในคืนนั้นเองกาอาระก็ได้มานั่งทำ music อยู่ที่หลังคาแห่งหนึ่งและไอ้บ่าวพลังเสียงก็ได้มาหาที่บนหลังคานั้นด้วยโดยที่มันเนี่ยจะมาจัดการกาอาระล่ะครับโดยหารู้ไหมว่าเมื่อพระจันทร์เต็มดวงพลังของกาอาระก็จะทวีความโหดเพิ่มขึ้นและกาอาระก็ได้จัดการไอ้บ่าวพลังเสียงนั้นจนไม่เหลือแม้แต่ซากกันเลยเหลือมือด้วยนิดนึงในตอนนั้นเองคาบุโตะก็ได้มาคุยกับหัวหน้ากลุ่มของซึนะซึ่งพวกมันเนี่ยได้วางแผนกันเพื่อที่จะลอบโจมตีโคโนฮะล่ะครับแต่ในตอนนั้นเองครูคุมสอบก็ได้มาเจอพอดีแถมพี่แกก็ได้ยินทั้งหมดที่พวกมันคุยกันด้วยทำให้พวกซึนะจัดการพี่แกไปเลยเลยครับเริ่มมีเรื่องกันแล้วสินะเนี่ยในวันต่อมาเซียนลามกก็ได้มาแอบมองสาวๆเล่นน้ำเหมือนเดิมจากนั้นจิรายะก็ได้ให้นารูโตะลองรีดจักระสีแดงที่เป็นจักระของเก้าหางออกมาดูแต่นารูโตะมันก็ทำไม่ได้แหละครับแถมในตอนนี้ไอ้นารูโตะมันก็ยังไม่รู้เลยว่าในตัวของมันเนี่ยมีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ด้วยและจิรายะก็จะสอนให้นารูโตะเรื่องคาถาอัญเชิญซึ่งการอัญเชิญนั้นเรานั้นต้องทำสัญญากับสัตว์และเราก็จะเรียกสัตว์พวกนั้นมาช่วยในการต่อสู้ได้เซียนลามกก็เลยสั่งให้นารูโตะจัดการใช้จักราของตัวเองให้หมดเพื่อที่จะเรียกจักราสีแดงออกมาให้ได้ล่ะครับนารูโตะก็เลยจัดการแยกเงาพันลำและก็ต่อยกันอย่างหนุกหนานจนจักระในตัวนี้เกือบหมดกันเลยทีเดียวจากนั้นจิรายะก็ได้ใช้คาถาอัญเชิญเรียกกบออกมาและกบนั้นมันก็มีคัมภีร์กันอยู่ด้วยซึ่งไอ้คัมภีร์นี้มันก็คือคัมภีร์ที่ทำพันธสัญญาเลือดกับพวกกบเพื่อใช้คาถาอัญเชิญมาเจ้านารูโตะก็เลยใช้เลือดเขียนลงไปจากนั้นก็ประสานอินเพื่อเรียกสัตว์อัญเชิญออกมาแล้วเว้ยและกระตุ้มได้ลูกออดออกมาแหละครับตัวเล็กนิดเดียวเลยส่วนทางฝั่งของหน่วยลับตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าครูคุมสอบนั้นได้ตายไปแล้วและน่าจะมีไส้ศึกอยู่ในหมู่บ้านแน่นอนรุ่นที่สามก็เลยเรียกทีมงานนินจามาประชุมกันเพื่อที่จะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และทุกคนก็ได้คาดว่าไอโอโรจิมารุน่าจะร่วมมือกับบางหมู่บ้านเพื่อที่จะหักหลังโคโนฮะก็เป็นไปได้แต่รุ่นที่สามก็ใช้การสอบจูนินดำเนินต่อไปแต่ต้องเตรียมพร้อมในการรับศึกไปในตัวด้วยล่ะครับตัดมาที่ดอกซากุระเจ๊แกก็จะไปเยี่ยมผัวของตัวเองที่โรงพยาบา ลทำให้ระหว่างทางเธอก็เลยแวะซื้อดอกไม้ซึ่งร้านนั้นก็คือร้านของอิโนะนั่นเองเลยครับทำให้ทั้งสองนี่แซะไปแซะมากันอยู่สักพักหนึ่งซึ่งอิโนะก็ได้ไปโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะว่าจะไปเยี่ยมคนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลละฮะและในระหว่างทางพวกเธอก็ได้เจอกับอาจารย์อาซุมะโจจิและก็ชิกามารุที่เพิ่งฝึกซ้อมกันเสร็จและอาซุมะก็ได้บอกว่าตอนนี้แต่ละคนก็ซ้อมกันอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อสู้ในการสอบครั้งต่อไปแต่เมื่อซากุระมาถึงห้องของซาสึเกะไอ้บ่าวขี้แอกมันก็ได้หายตัวไปแล้วล่ะครับตอนนี้นั่นก็เพราะว่าซาสึเกะได้มาหาคาคาชิเพื่อที่จะให้คาคาชินั้นฝึกวิชาให้แต่เมื่อมาเยี่ยมลีลีนั้นก็หายไปเหมือนกันเพราะว่าพี่แกได้มาฝึกต่อทั้งที่บาดเจ็บอยู่ละนี้มึงอยากตายใช่ไหมลีทางฝั่งของนารูโตะยังไงพี่แกก็ได้ใช้คาถาอัญเชิญกากเหมือนเดิมจากลูกออสกลายมาเป็นลูกกบโคตรกากเลยซึ่งพี่แกก็ยังเรียกตัวใหญ่มาไม่ได้อยู่ดีนี่ขนาดผ่านไปตั้งสามอาทิตย์แล้วล่ะครับเนี่ยทำให้จิรยะนี่คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะแต่ขอบอกไว้เลยล่ะครับว่าการฝึกครั้งนี้ต้องเสี่ยงด้วยชีวิตเลยนะเซียนลามกก็เลยพานารูโตะไปเลี้ยงต่างๆนานาทั้งไปแช่ออนเซ็นเลี้ยงอาหารและจิรยะก็ได้ถามนารูโตะครับว่าอยากจะบอกอะไรกับใครไหมนารูโตะก็เลยไปหาซากุระเพื่อที่จะบอกรักเธอแต่สุดท้ายซากุระก็ต่อยหน้าเขาให้เลย บอกรักภาษาอะไรของมึงจากนั้นจิรยะก็ได้อัดนารูโตะจนสลบและก็ได้พาตัวนารูโตะไปยังสถานที่แห่งหนึ่งและจากนั้นพี่แกก็ได้บอกว่าความตายมาเยือนเจ้าเหลวเซียนลามกก็ได้ดีดหน้าผากนารูโตะจนกระเด็นเลยและตรงนั้นมันก็คือโคตรเหวลึกเลยนารูโตะนี่ก็ได้ร่วงลงไปคือจิรยะเนี่ยก็อยากจะให้สถานการณ์บีบบังคับให้นารูโตะใช้จักระสีแดงของเก้าหางออกมาล่ะครับนารูโตะนี่ก็พยายามเอาตัวรอดสุดชีวิตและเมื่อตั้งสมาธิพี่แกก็สามารถเข้าไปยังห้องหนึ่งได้ซึ่งไอห้องนี้มันก็อยู่ภายในตัวของพี่แกนารูโตะก็ได้เจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของเขาด้วยซึ่งมันก็คือเจ้าจิ้งจอกเก้าหางที่โดนผนึกเอาไว้นั่นเองนารูโตะก็เลยบอกมันว่าถ้าแกมาอยู่ในร่างของฉันเอาจักระของแกมาเป็นค่าเช่าเดี๋ยวนี้เลยแล้วเมื่อนารูโตะใช้คาถาอัญเชิญอีกครั้งในรอบนี้พี่แกก็สามารถใช้จักระของจิ้งจอกเก้าหางได้แล้วและจากลูกออสตัวเล็กมันก็กลายเป็นกบตัวบักเอกเลยละเว้ยเฮ้ยตัวนี้โคตรใหญ่เลยซึ่งเจ้ากบตัวนี้มันนั้นมีชื่อว่ากามาบุนตาละครับและมันนั้นก็โคตรขี้โวยวายเลยและมันก็ไม่เชื่อด้วยว่านารูโตะนั้นเป็นคนเรียกมันมาเพราะปกติแล้วจิรยะต่างหากแหละครับที่เป็นคนเรียกทั้งสองนั้นก็เถียงกันอยู่ยกใหญ่เลยเถียงกันไปเถียงกันมาพี่กามาบุนตาก็ได้พานารูโตะกระโดดเล่นเลยละเว้ยและเมื่อกระโดดไปมานารูโตะนั้นก็ได้หล่นจากหลังไปและบุนตาก็ได้บอกว่าคนที่อยู่บนหลังของฉันไม่ได้ฉันไม่ยอมรับเป็นเจ้านายหรอกนารูโตะก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่ยอมลงจากหลังของแกและจะทำให้แกยอมรับให้ได้ซึ่งกามาบุนตาก็ได้บอกว่าถ้านารูโตะอยู่บนหลังได้ถึงอาทิตย์ตกดินกามาก็จะยอมรับอะไรอย่างนี้เลยครับทำให้กามาบุนตาจัดการสลัดนารูโตะออกจากตัวแล้วไว้ทางฝั่งของทีมซุนะตอนนี้ก็ได้มาเตรียมตัวกันเพราะว่าหัวหน้าของเขาก็ได้สั่งให้ทีมมาริและทีมของการะได้ไปจัดการโคโนฮะในการสอบครั้งต่อไปแหละครับและหมากสำคัญของเกมนี้นั่นก็คือเจ้าการะที่มันเหมือนมีปีศาจอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของมันกันด้วยและทั้งหมดนี้มันก็คือความต้องการของคาเซคาเงะที่เป็นหัวหน้าของหมู่บ้านสึนะนั่นเองนารูโตะก็พยายามอยู่บนหลังของเจ้ากบยักษ์สุดชีวิตจนพระอาทิตย์นั้นใกล้ตกดินแล้วแต่สุดท้ายนารูโตะนั้นก็หมดจักราและก็สลบแน่นิ่งไป แต่กามาก็ได้เอาลิ้นมาช่วยนารูโตะไม่ให้ตกจากหลังได้ล่ะครับจิรายะก็เลยขว้างคัมภีร์ให้กามาบุนตะดูและพี่แกก็ได้เห็นว่าเจ้านารูโตะหัวเหลืองเป็นคนที่เรียกพี่แกออกมาจริงๆซึ่งคนล่าสุดที่ขึ้นมาบนหัวของกามาบุนตะได้นอกจากรุ่นที่สี่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้เลยจากนั้นเจ้ากามาบุนตะก็ได้พานารูโตะมาส่งที่โรงพยาบาลเลยล่ะครับในวันหนึ่งหัวหน้าของทีมซึนะก็ได้มาโวยวายกับเทมาริและคันคุโร่นั่นก็เพราะว่าตอนนี้เจ้าการามาก็หายตัวไปให้หัวไปไหนล่ะครับนี่ชิกามารุก็ได้มานั่งเฝ้านารูโตะอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเจ้าหัวเหลืองดันหลับไปตั้งสามวันสามคืนกันเลยทีเดียวทำให้นารูโตะนี่ตกใจเลยเพราะว่าการแข่งจูนินในรอบต่อไปมันก็คือวันพรุ่งนี้แล้วไอเซียนลามกอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยากจะฝึกไว้นารูโตะได้กล่าวและในตอนนั้นดูเหมือนว่าเจ้าการะมันก็ฝังใจกับลีมากที่อัดพี่แกจนเกือบแพ้มันนั่นก็ได้เดินทางมายังโรงพยาบาลและในตอนนี้การะก็โดนความโกรธครอบงำและมันก็คิดจะจัดการลีให้ถึงตายเลยแต่แล้วพี่นารูโตะก็ได้โผล่มาอัดมันเข้าให้เลย และชิกามารุก็ได้จับกาอาระด้วยเงาเอาไว้ด้วยชิกามารุก็ได้ถามกาอาระครับว่ามึงทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ยและกาอาระก็ได้บอกเลยว่าฉันก็แค่อยากจะฆ่าคนที่อยากฆ่าเท่านั้นแกมีปัญหาอะไรเหรอและมันก็ได้บอกว่าในตัวของมันนั้นมีวิญญาณบางอย่างอยู่แถมกาอาระนี้ก็เป็นลูกแท้ๆของคาเซคาเงะและเป็นอาวุธของหมู่บ้านซึนะแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนั่นก็เพราะว่ากาอาระยังเคยเดินพ่อของตัวเองลอบฆ่าโดนคนในหมู่บ้านเกลียดและไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเขาเลยทำให้นารูโตะนี่เข้าใจเลยล่ะครับเพราะว่าเขานั้นก็มีปีศาจอยู่ในตัวและเขาก็โดดเดี่ยวไม่ต่างจากกาอาระเลยและเมื่อเงาของชิกามารุหลุดออกกาอาระก็ได้ใช้สายโจมตีทันทีแต่ก็ยังดีแหละครับในตอนนั้นอาจารย์ไก่ก็ได้มาห้ามเอาไว้ได้ทันและกาอาระมันก็เดินจากไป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 เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในคืนวันก่อนแข่งนารูโตะก็ได้มานั่งที่ร้านราเมงเหมือนเดิมและดูสีหน้าพี่แกเหมือนจะเครียดๆไปสักหน่อยคุณลุงเจ้าของร้านก็เลยจัดชุดใหญ่ให้กับนารูโตะเข้าไปเลยกินให้เอมไปเลยนี่พี่บ่าวในคืนนั้นทุกๆคนก็ได้มาเตรียมตัวกันทั้งเนจิชิกามารุและคนอื่นๆจนวันแข่งก็ได้มาถึงไดเมียวแคว้นต่างๆก็ได้เดินทางมายังโคโนฮะเพื่อรับชมการประลองในการสอบจูนินนารูโตะก็ได้เดินด้วยความเครียดเลยล่ะครับตอนนี้เพราะเขานั้นได้ยินมาเยอะว่าเนจินั้นมันโหดขนาดไหนกูนี่เครียดเลยและในระหว่างทางนารูโตะก็ได้เจอเข้ากับฮินาตะที่ซ้อมอยู่ฮินาตะก็เลยให้กำลังใจกับนารูโตะว่าเธอนั้นต้องชนะแน่นอนและก็ได้บอกด้วยว่านารูโตะคือคนที่ทำให้เธอนั้นเข้มแข็งขึ้นด้วยนะจ๊ะและก่อนที่จะไปนารูโตะก็ได้บอกกับฮินาตะครับว่าคนอย่างเธอเนี่ยฉันเนี่ยชอบเป็นบ้าเลยหน้าแดงแก้มแดงกันเลยทีเดียว <laughs> และในระหว่างทางนารูโตะก็ได้เจอเข้ากับเจ้าโคโนฮามารุและน้องแกก็ได้พานารูโตะไปทางลัดด้วยแต่ก็ดันทางลัดนั้นก็ปิดโคโนฮามารุก็เลยพาเจ้านารูโตะไปทางท่อระบายน้ำแต่ก็ดันมาผิดทางอีกแหละครับเนี่ยทางลัดหรือว่าทางอ้อมมาเนี่ยเฮ้ยนารูโตะก็เลยคิดที่จะขี่ควายเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วแต่เจ้าหัวเหลืองก็ดันโดนควายไล่ซะงั้นแถมมันก็ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวมันมากันทั้งฝู งเลยแหละครับพี่แกก็หนีกันเกือบตายแต่สุดท้ายก็หนีกันจนเข้ามาในลานประลองได้ทันเวลาอย่างฉิวเฉียดเลยแหละซึ่งในตอนนี้ทุกๆคนก็พร้อมที่จะประลองกันแล้วด้วยแต่มันก็มีปัญหาอีกแล้วล่ะครับนั่นก็คือตอนนี้ซาสึเกะมันก็ยังไม่มาเลยและในตอนนั้นคาเซคาเงะก็ได้มานั่งใกล้กับรุ่นที่สามแล้วล่ะครับซึ่งดูเหมือนว่าพวกสุนัขในตอนนี้จะมีการเริ่มแผนการไปทีละนิดแล้วล่ะจากนั้นครูคุมสอบก็ได้บอกว่าในตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะว่าพี่บ่าพลังเสียงมันก็ได้ตายห่าไปแล้วและกฎกติกาในรอบนี้มันก็เหมือนรอบที่แล้วเลยนั่นก็คือทำให้อีกฝ่ายสู้ไม่ได้หรือยอมแพ้ไปเองและการประลองในรอบแรกนี้นะก็คืออุซุมากินารุโตะปะทะกับฮิวงะเนจิแหละครับทุกๆคนนี่ก็พร้อมที่จะเชียร์เลยแถมแต่ละคนก็คิดว่าเจ้านารุโตะคงจะสู้เนจิไม่ได้แน่นอนแหละฮะแม่งเด็กหลังห้องสู้กับเด็กอัจฉริยะใครจะไปสู้ได้วะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีอะไรแปลกๆด้วยนั่นก็เพราะว่าพวกสายลับก็มาประจำที่อยู่ที่นี่อยู่เต็มเลยแหละครับและก่อนที่จะเริ่มนารุโตะก็ได้พูดแล้วเว้ยว่าฉันน่ะจะชนะแกให้ได้จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ปะทะกันเลยตุบตับตุบตับนารุโตะก็พยายามพุ่งเข้าไปเพื่ออัดเนจิแต่ก็อย่างที่รู้กันว่าเนจิมันก็เป็นมวยอ่อนระยะประชิดทำให้เจ้าหัวเหลืองนี่โดนอัดเข้าไปอย่างจังแถมนารุโตะก็โดนเนจิสกัดจุดด้วยนารุโตะก็เลยใช้แผนสองพี่แกก็ได้ใช้ร่างแยกเงาเพื่อจัดการเนจิแต่เหลือจะเชื่อล่ะครับว่าเนจิก็ไม่โดนอะไรเลยสักนิดแถมในการต่อสู้เนจิก็ได้พูดดูถูกและถ่มถุยนารุโตะเหมือนเดิมและมันก็ได้พูดซ้ำๆว่าชะตาถูกกำหนดเอาไว้แล้วมึงเป็นอะไรกับชะตาไอ้เนจิเฮ้ยพี่หัวเหลืองก็ได้ใช้วิธีเดิมนั่นก็คือการใช้ร่างแยกเงาแล้วก็แยกไปต่อสู้และแล้วทางมันก็เปิดนารุโตะก็สามารถพุ่งเข้าไปต่อยถึงหน้าเนจิได้แต่ตัวของเนจินั้นก็มีจักระห่อเอาไว้แถมพี่แกก็ได้ใช้ skill ป้องกันตัวเองซึ่งท่านั้นก็คือคลื่นสวรรค์ที่สามารถป้องกันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยและในตอนนั้นพ่อของฮินาตะที่เป็นหัวหน้าของตระกูลหลักก็ได้บอกละครับว่าท่านั้นเป็นท่าลับของตระกูลหลักนะเฮ้ยทำไมเนจิถึงทำได้ล่ะเนี่ยว่าแล้วเนจิก็ได้ใช้กระบวนท่ามวยแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามืออัดเข้าใส่นารูโตะจับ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 จนทำให้พระเอกของเรากระอักเลือดกันเลยทีเดียวแต่มีหรือที่นารูโตะจะยอมแพ้ไอหัวเหลืองก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นฮินาตะก็อาการกำเริบแหละครับไอออกเลือดกันเลยทำให้หน่วยลับไม่ต้องมาช่วยฮินาตะกันเลยทีเดียวจากนั้นเนจิก็ได้เล่าครับว่าเขานั้นเป็นตระกูลรองของฮิวงะและที่หน้าผากของเขาก็มีผนึกสีเขียวที่จะสะกดพลังเอาไว้ไม่ให้เหิมเกิมกับตระกูลหลักนั่นเองและพ่อของเนจิกับพ่อของฮินาตะก็เป็นพี่น้องฝาแฝดกันแต่พ่อของฮินาตะนั้นก็เกิดก่อนทำให้เขาได้เป็นตระกูลหลักแค่นั้นเองซึ่งเมื่อตระกูลรองคิดจะจัดการอะไรกับตระกูลหลักแล้วก็พวกตระกูลหลักก็สามารถควบคุมตระกูลรองได้อะไรอย่างงี้แหละครับและไอ้ผนึกสะกดนี้ก็จะหายไปเมื่อคนคนนั้นตายเท่านั้นและเนจิก็ได้เล่าต่อด้วยว่าในคืนคืนหนึ่งมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือฮินาตะโดนลักพาตัวไปแต่พ่อของฮินาตะก็ได้เจอคนร้ายแล้วก็จัดการมันจนตายแต่ไอ้คนร้ายนั่นก็คือหัวหน้านินจาที่เพิ่งได้เป็นพันธมิตรกับโคโดฮะล่ะครับทำให้พวกมันนั้นโกรธมากและพวกมันก็ต้องการตัวคนที่ฆ่าหัวหน้าพวกมันพ่อของเนจิก็เลยถูกส่งตัวไปแทนพ่อของฮินาตะเพราะว่าพวกเขาหน้าเหมือนกันและมันก็ทำให้พ่อของเนจินั้นตายและสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เนจินั้นแค้นมาตลอดเลย